ค่ะสวัสดีนะคะนักเรียนที่อยู่โรงเรียนวังไกลกังวลทุกคนนะคะแล้วก็สวัสดีนะคะ คุณครูที่อยู่ปลายทางทุกท่านนะคะและนักเรียนที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกคนค่ะนะคะวันนี้สบายดีไหมคะ สบายดีนะคะอากาศแจ่มใสนะคะเตรียมพร้อมที่จะเรียนรู้กันแล้วหรือยัง เตรียมพร้อมแล้วนะคะทั้งต้นทางและปลายทางนะคะอุปกรณ์พร้อมไหมคะวันนี้ พร้อมนะคะสมุดนะคะปากกาทุกสิ่งอย่างนะคะ น่ารักมากนะเอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวทบทวนนิดนึงในชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปเอ่ย เรื่องอะไรลูก อะไรนะคะ เต่ามะเฟืองอ๋อหนูอ่านเต่ามะเฟืองไปเรื่องเต่ามะเฟืองอ่ะลูกนะคะนะวันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องนี้แต่เราจะเพิ่มเติมอะไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะเราไปดูพร้อมๆกัน ภาพนี้ภาพอะไรคะ แกะนะคะถามว่านะเรียนมาแล้วเนี่ยนะคะตอบได้ไหมว่านะคะสิ่งมีชีวิตเนี่ยภาพเนี้ยมีความสัมพันธ์กันในลักษณะใด ลักษณะใด หญ้าเป็นอาหารของเพราะนั้นมีความสัมพันธ์ในด้านของ อาหารนะคะเก่งมาก ภาพนี้ มีความสัมพันธ์กันลักษณะใดคะ ฮะ สิงโตกำลังทำอะไร กินนกกินสิ่งมีชีวิตอื่นใช่ไหมคะนั้นสัมพันธ์กันไหม สัมพันธ์ตรงนี้สัมพันธ์ในด้าน อาหารนะคะเช่นกันนะคะ ภาพนี้ล่ะ สิ่งมีชีวิตสัมพันธ์กันในลักษณะใดคะ ที่อยู่อาศัยนะคะที่อยู่อาศัยสิ่งมีชีวิตในภาพนี้คืออะไรคะ นกนะคะมีอีกไหมสิ่งมีชีวิตในภาพนี้ อะไรคะ ต้นไม้เยี่ยมเก่งมากนะคะต่อไปค่ะ คำถามหลังกิจกรรมนิดนึงนะคะในแหล่งที่อยู่หนึ่งๆเนี่ยสิ่งมีชีวิตมีความสัมพันธ์ กันในด้านใดบ้าง ในด้านใดบ้างคะที่เรียนทำไปเมื่อสักครู่ด้านใดบ้าง ด้าน ที่อยู่อาศัยมีอะไรอีกคะ ที่หลบภัย อาหาร เลี้ยงดูลูกอ่อน สืบพันธุ์นะคะ ใช่ไหมผ่านแล้วนะตอบถูกต้องนะคะ ตรงนี้ค่ะ นะคะในด้านต่างๆนะคะในด้านต่างๆนั่นเองนะคะด้านไหนบ้าง ในด้านของแหล่งอาหารนะคะแหล่งที่อยู่อาศัยแหล่งสืบพันธุ์หรือแหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อนนะคะ นะตรงนี้3 ชั่วโมงเป็นยังไงบ้าง ชัดเจนไหมคะ ชัดเจนนะเข้าใจไหม เข้าใจนะคะ เอาล่ะตรงนี้ตามจริงแล้วนะคะจะมีแบบฝึกหัดให้กับนักเรียนนะคะตรงนี้นักเรียนสามารถไปทำเพิ่มเติมในชั่วโมงที่ว่างได้นะคะนักเรียนปลายทางสามารถที่นะคะแล้วก็มีบัตร บทบาทหน้าที่ของสิ่งมีชีวิตนะคะครั้งหน้าเราจะมีกิจกรรมทำกันนะคะบทบาทของหน้าที่ของสิ่งมีชีวิตนะคะเอาล่ะวันนี้พอจะเข้าใจไหมคะได้ไหมนะคะสำหรับคนที่ยังนะคะ ไม่เข้าใจก็กลับไปทำอะไรลูกทบทวนนะคะกลับไปทบทวนสมุดเขียนสรุปให้เรียบร้อยนะคะขีดเส้นให้เรียบร้อยนะคะเอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูขอฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ